โอเคครับท่านผู้ชม เรามาอยู่กันในจุดที่เก้าแล้วท่านผู้ชม โอ้โห กว่าจะมาถึงโหทำเอาแทบเป็นแทบตายเลยท่านผู้ชมนะ จุดที่เราจะปาระเบิดเนาะเราก็จะอยู่ในจุดนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่า เราจะอยู่ในจุดนี้แหละ แล้วก็จุดที่ระเบิดมันจะลงนะ จะอยู่ประมาณนี้ อ่า ก็คือท่านผู้ชมเคยเห็นไหมที่ศัตรูบางคนจะรอดักอยู่ตรงเนี้ย ที่โผล่มาก็จะยิง แล้วก็หลบมา อ่า โผล่ไปยิงอะไรอย่างเงี้ย อ่า บางคนก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ นี่บางคนก็จะดักยิงอย่างนี้เลย แต่ว่าจุดที่เราจะปาเนาะก็คือ ให้เราเนี่ยดูตรงขอบไม้นี่เนาะ ให้เรายืน ยืนอยู่ตรงขอบไม้นี่นี่เลย ทีนี้ส่วนที่เราจะเล็งไปเนี่ย ให้เราเล็งตรงนี้ท่านผู้ชม เห็นตรงกลางไหม ตรงกลางของหน้าต่าง ให้เราเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมา อยู่ประมาณนี้ท่านผู้ชม อ่า หรือว่าของท่านผู้ชมถ้าไม่ซูมเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เนาะ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ ให้เราสังเกตว่าขีดเป้าที่อยู่ทางซ้าย แล้วก็ข้างบนแล้วก็ข้างล่างเนี่ย ให้มันเป็นอย่างนี้เลยท่านผู้ชม พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ให้เราถือระเบิด อ่า แล้วก็ทีนี้ให้เราลองปาดูท่านผู้ชมนะ ว่าจะโดนไหม หนึ่ง สอง สาม ไป เรียบร้อยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่าเราปาจากตรงเนี้ยจะโดนอยู่ไหม เหมือนเดิมครับท่านผู้ชม เล็งขอบไม้ ยืนไว้ เล็งตรงหน้าต่าง ทีนี้ก็ขยับมาขยับมาขยับมา ให้เป้าอยู่ประมาณนี้ท่านผู้ชม นี่ประมาณนี้ก็ได้ ทีนี้กดระเบิด หนึ่ง สอง สาม ปาไป โดนไหม เรียบร้อยท่านผู้ชม โดนอีกแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาลองเป็นฝ่ายที่โดนระเบิดบ้างนะว่าจะเป็นยังไงเนาะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้ผมมาอยู่แบบประจำจุดละ เพื่อที่จะเล็งฝ่ายศัตรูที่มันจะวิ่งโผล่ออกมาจากตรงนี้เนาะ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ระเบิดพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าระเบิดมันมายังไงนะท่านผู้ชมนะ หนึ่ง สอง สาม ไป มาแล้วท่านผู้ชม ตกตรงด้านข้างเลยท่านผู้ชม ตายแน่นอนนะผม เดี๋ยวเราจะลองปาอีกทีนะท่านผู้ชมนะว่ามันจะยังโดนอยู่หรือเปล่า โอเคตอนนี้ให้เราอยู่ประจำจุดเลย ตรงนี้ เล็งเป้ามาตรงนี้ อ่า กดระเบิด ทีนี้ก็ ลองปาดูท่านผู้ชม หนึ่ง สอง สาม ปาไป เรียบร้อยท่านผู้ชม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะท่านผู้ชมนะ รอไปดูในจุดที่สิบ จุดสุดท้ายเนาะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าใครมีจุดไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะ ซึ่งผมก็จะบอกแค่จุดที่ผมปาไปเนาะ รอดูในจุดที่สิบนะท่านผู้ชมนะ ไป